ธรรมะวันนี้ จะได้นำธรรมะ เบ็ดเตล็ด เพื่อเป็นการ แก้ความข้องใจสงสัย ในเรื่องบางสิ่งบางอย่างมีเรื่องสมาบัติเป็นต้น ผลหรืออานิสงส์ของสมาบัตินั้น มีอยู่หลายประการดังที่ท่านทั้งหลายได้ทราบแล้ว แต่วันนี้ก็ขอสรุปเพียงย่อๆถ้าว่าผู้ที่เป็นปุถุชน คือยังไม่ได้บรรลุอริยมรรคผล แต่ ได้ฌานซะก่อน เช่นว่ารูปฌาน เมื่อได้รูปฌานจุติในฌานฌานไม่เสื่อม จุติแล้วก็ไปบังเกิดในรูปพรหมสิบหกชั้นตามกำลังของฌาน แต่ถ้าว่าได้อรูปฌานสี่ประการ ฌานใดฌานหนึ่งหากว่าฌานไม่เสื่อมจุติในฌานจุติแล้วก็ไปบังเกิด เป็นอรูปพรหม นี่สำหรับปุถุชนทั่วทั่วไป ทีนี้สำหรับพระอริยบุคคล เช่นพระโสดาบันอย่างนี้ พระโสดาบัน ที่ได้ฌาน จุติแล้วก็ไปบังเกิดในพรหมโลกตามกำลังของฌาน แต่ถ้าพระโสดาบันไม่ได้ฌาน ไม่ได้เพียงแม้แต่ปฐมฌานก็ไม่ได้ เข้าผลสมาบัติก็ไม่ได้ เวลาจุติก็จุติจากโลกนี้ตามธรรมดาธรรมดาเหมือนกับสามัญชน ถ้าอยู่ในลักษณะนี้พระโสดาบันนั้นเมื่อจุติแล้ว ก็จะไปบังเกิดในกามภูมิอาจจะเป็นมนุษยภูมิหรือเทวภูมิก็ได้ แต่ถ้าว่าพระโสดาบันที่ได้ฌานจุติแล้วก็ไปบังเกิดในพรหมโลกตามกำลังของฌาน แม้พระสกทาคามีก็เหมือนกัน ถ้าพระสกทาคามีที่ไม่ได้ฌาน จุติแล้วก็ต้องไปบังเกิด ใน กามาวจรภูมิอาจจะเป็นมนุษย์หรือสกามาวจรสวรรค์ชั้นใดชั้นหนึ่งก็แล้วแต่ กำลังของบุญกุศลที่ตนได้สั่งสมอบรมไว้ แต่ว่าถ้าว่าพระสกทาคามีที่ได้ฌาน จุติในฌานจุติแล้วก็ไปบังเกิดในพรหมโลกตามกำลังของฌาน สาม สำหรับพระอนาคามีจะได้สมาบัติหรือไม่ได้สมาบัติก็ตาม จุติแล้วก็ต้องไปบังเกิดในสุทธวาสพรหมห้าชั้นชั้นใดชั้นหนึ่ง เช่นชั้นอวิหาชั้นอตตปาชั้นสุทัสสีชั้นสุทัสสาชั้นอกนิฐา เมื่อไปบังเกิดใน สุทธาวาสพรหมแล้วก็จะ มีโอกาสได้บำเพ็ญวิปัสสนากรรมฐานแล้วบรรลุเป็นพระอรหันต์ ในสุทธวาสพรหมชั้นนั้นๆ บางองค์ก็บรรลุในชั้นที่ไปอุบัติเกิดขึ้นบางองค์ก็ต้องเลื่อนไปตามลำดับลำดับ จนถึงชั้นอกนิฐาภพเสียก่อนแล้วจึงจะได้บรรลุเป็นพระอรหันต์และก็ปรินิพพาน แต่สำหรับพระอนาคามีนั้น เมื่อไปบังเกิดในสุทธวาสพรหมแล้วจะไม่กลับลงมา สู่ กามาวจรภูมิอีกต่อไป ถึงแม้จะมีการจุติอยู่ก็ตาม พรหมนาคามีไม่เหมือนพรหมจำพวกอื่น ถ้าพรหมจำพวกอื่นนอกจากพรหมนาคามีนี้แล้ว จุติแล้วยังมีโอกาสที่จะมาเกิดในกามวจรภูมิได้อยู่เช่นอาจจะมาบังเกิดเป็นมนุษย์บ้าง ไปบังเกิดเป็นเทพพระบุตรเทพธิดาบ้าง ได้อยู่ แต่สำหรับพรหมนาคามีนี้ไม่มาบังเกิดในกามาวจรภูมิอีก เพราะเหตุไร เพราะพระอนาคามีนั้นตัดกามราคะและโทสะได้หมดแล้ว ออกจากเรือนไม่เกี่ยวข้องด้วยเรือนแล้ว ไม่กลับมาสู่ภพคือกามภูมิอีก เมื่อไปบังเกิดในสุทธาวาสพรหมแล้วก็จะได้บำเพ็ญวิปัสสนากรรมฐาน และบรรลุเป็นพระอรหันต์ในสุทธาวาสพรหมนั่นเอง ทีนี้ ท่านทั้งหลายอาจจะสงสัยว่าพระอนาคามีที่ไม่ได้ฌานนะ จะไปบังเกิดใน สุทธาวาสพรหมได้อย่างไร ไปเกิดในสุทธาวาสพรหมได้อย่างนี้คือ พระอนาคามีถึงจะได้ฌานหรือไม่ได้ฌานก็ตาม ก่อนที่ท่านจะมรณภาพนั้น แม้จะมรณภาพด้วยอาการเจ็บไข้ได้ป่วยก็ดี หรือถูกอุบัติเหตุถูกยิงถูกแทง หรือตกเครื่องบินตกจากที่สูง หรือถูกยาพิษอะไรทำนอง นี้ก็ตาม หรือหมายความว่าจะตายด้วยวิธีใดๆก็ตาม หากว่ามรรคสิทธิญาณยังไม่เกิด ท่านจะไม่มรณภาพ เมื่อใดมรรคสิทธิญาณเกิดเสียก่อนแล้วท่านจึงจะมรณภาพ คือเมื่อมรรคสิทธิญาณเกิดแล้ว มรรคสิทธิญาณนั่นแหละเป็นเหตุให้เกิดฌาน เมื่อฌานเกิดแล้วท่านจึงจะมรณภาพ มรรคสิทธิญาณนั้นเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เกิดฌานนี่แหละ จึงทำให้พระอนาคามีนี้ต้องไปบังเกิดในสุทธาวาสพรหมได้ ทีนี้สำหรับพระอรหันต์นี่นี่ แม้จะได้ฌานเพียงแต่ขั้นปฐมฌานก็ตามหรือได้ครบทั้ง สมาบัติแปดก็ตาม การเข้าฌานของพระอรหันต์นั้นเป็นแต่เพียงสักว่ากิริยา คือเป็นแต่เพียงสักว่าเป็นการเข้าฌานออกฌานเท่านั้น เพราะอะไรจึงสักว่าเป็นแต่เพียงกิริยา เพราะผลของฌานนั้นไม่สามารถที่จะทำให้พระอรหันต์นั้นไปบังเกิดในกามภพรูปภพและอรูปภพได้ เพราะเหตุไรเพราะเมื่อท่านจุติจาตภาพนี้แล้วท่านก็เข้าสู่พระนิพพานเลย คือหมายว่าการทำบุญทำทานของพระอรหันต์นั้น จะท่านจะทำบุญทำทานหมดทรัพย์เป็นล้านๆก็ตาม การทำบุญทำทานนั้นก็เป็นแต่เพียงสักว่ากิริยา ผลของการทำบุญทำทานนั้นไม่สามารถที่จะอำนวยท่านไปเกิดในกามภพ เช่นว่ามนุษย์หรือเทวโลกได้ เพราะเหตุใดท่านเพราะเหตุว่าท่านพ้นแล้วจากภพทั้งสามคือกามภพรูปภพและอรูปภพ มีอย่างเดียวเท่านั้นคือพระนิพพานเป็นที่ได้เป็นที่ถึง แม้เหตุนั้นแหละแม้จะทำบุญหมดทรัพย์เป็นล้านล้านก็ตาม ก็เป็นแต่เพียงสักว่ากิริยาคือการทำบุญสร้างสมคุณงามความดีแต่ถึงกระนั้นท่านก็ต้องทำบุญ เพราะว่าวิสัยของนักปราชญ์นี้ว่า ท่านย่อมเป็นผู้ฉลาดถึงอย่างไรอย่างไรก็ตามท่านรู้แล้วว่าการทำบุญนี้ก็สักว่าเป็นการทำบุญ ไม่สามารถที่จะ นำไปเกิดในกามภพได้ก็ตามหรือว่าการรักษาศีลนี้ก็เป็นแต่เพียงการรักษาศีลหรือว่าการเข้าฌานนี่ก็เป็นแต่เพียงการเข้าฌานเป็นแต่เพียงสักวกิริยาไม่สามารถจะทำให้บังเกิดในภพในภูมิอีกต่อไปได้ท่านก็ต้องทำ เพราะเหตุใดเพราะเพื่อพระศาสนา เพื่อสงเคราะห์แก่ปัจฉิมชนตาชนที่เกิดขึ้นมาภายหลังคือท่านทำเพื่อผู้อื่นทำเพื่อสังคมทำเพื่อพระศาสนา เพื่อเป็นการสงเคราะห์ผู้ที่เกิดขึ้นมาภายหลังเหตุนั้นแม้ว่าท่านรู้อยู่ท่านก็ต้องทำ เมื่อท่านจุติจากอัตภาพนี้แล้วก็เข้าสู่พระนิพพาน พ้นจากกามภพรูปภพและอรูปภพทั้งหลายทั้งปวง ที่นี่สมาบัติ คำว่าสมาบัติกับฌานนั้นเป็นอันเดียวกัน สมาบัติกับฌานสมาบัติก็ดีผลสมาบัติก็ดีนิโรธสมาบัติก็ดีก็แบ่งออกเป็นไปขั้นๆคือว่าฌานนี้ยังแบ่งเป็นสองขั้นคือหนึ่งฌานที่เป็นขั้นโลกิยะ สองฌานที่เป็นขั้น โลกุตระ แยกกันได้อย่างไร แยกกันได้อย่างนี้คือหากว่าฌานหรือสมาบัติของผู้ที่ได้นั้นผู้นั้นยังไม่ได้บรรลุอริยมรรคอริยผล แม้แต่ขั้นพระโสดาบันก็ยังไม่ได้บรรลุแม้จะเข้าสมาบัติทั้งแปดประการได้สมาบัตินั้นก็อยู่ในขั้นโลกิยะ เป็นขั้นธรรมดาอยู่ แต่ถ้าว่าผู้ที่ได้ฌานนั้นได้บรรลุเป็นพระอริยบุคคลอย่างน้อยที่สุดก็เป็นพระโสดาบัน ฌานที่ได้หรือสมาบัติแปดที่ได้นั้นก็เป็นโลกุตระ คือจะเป็นโลกิยะหรือโลกุตระนั่นตามภูมิของจิต ถ้ายังไม่ได้บรรลุอริยมรรคผลเลยสมาบัติแปดประการหรือฌานใดฌานหนึ่งนั้นก็ยังเป็นโลกิยะอยู่แต่ถ้าได้บรรลุอริยมรรคผลนับตั้งแต่ชั้นพระโสดาบันแล้วฌานนั้นก็เป็นโลกุตระไป ขอให้ท่านทั้งหลายจำว่าเนี่ยว่ามันแยกกันตรงไหนโลกิยะฌานกับโลกุตระฌานแยกกันตามภูมิของจิต สำหรับผลสมาบัตินั้นเป็นโลกุตระ เพราะการเข้าผลสมาบัติก็มีพระนิพพานเป็นอารมณ์มีพระนิพพานเป็นที่ได้ที่ถึง ผลสมาบัติจึงเป็นโลกุตระ และนิโรธสมาบัตินิโรธสมาบัติก็เป็นโลกุตระ มีนิพพานเป็นอารมณ์ นิโรธสมาบัตินี้ก็ยิ่งละเอียดเพราะว่า ปุถุชนทั่วไป ตลอดทั้งพระโสดาพระสกิทาคามีแล้วเข้าไม่ได้ เข้าได้ตั้งแต่พระอนาคามีกับพระอรหันต์ที่เป็นฌานลาภีบุคคลเท่านั้นนอกนั้นเข้านิโรธสมาบัติไม่ได้เหตุนั้นนิโรธสมาบัติก็จึงเป็นโลกุตระด้วย สำหรับการเข้าฌานสมาบัติก็ดีผลสมาบัติก็ดีนิโรธสมาบัติก็ดีบางท่านอาจจะสงสัยว่าเป็นวิชา โอ้หลวงพ่อคงใช้วิชาแล้วเพราะว่าจะเจริญกรรมฐานทุกวันทุกวันนั่นพากันสมาทานกรรมฐานทุกวันทุกวันคงจะเป็นประเภทเรียนวิชา ใช่เป็นวิชาเหมือนกัน แต่ไม่ใช่เรื่องวิชาหรือไสยศาสตร์ที่ท่านทั้งหลายเข้าใจ คือหมายความว่าไม่ได้สำเร็จด้วยอำนาจของเวทมนต์กลคาถาใดๆทั้งสิ้น ไม่แฝงด้วยมายาสาไถใดๆทั้งสิ้น การสมาทานกรรมฐานของเรานั้น เป็นแต่เพียงว่าหลักการหลักวิชาการเท่านั้น เป็นแต่เพียงรูปแบบ เป็นแต่เพียงว่า ทำให้จิตใจเข้มแข็งเกิดความอุตสาหะเกิดความมั่นใจ ว่าเราได้มอบกายถวายชีวิตแก่พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ครูบาอาจารย์แล้ว สรีระร่างกายของเราในขณะนี้เพียงแต่ยืมท่านมายืมจากพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ยืมจากครูบาอาจารย์มาสร้างสมอบรมคุณงามความดีเท่านั้น ที่จริงแล้วเรามอบถวายท่านหมดแล้ว เพื่อว่าจะให้มีกำลังจิตกำลังใจ และเพื่อเป็นเครื่องเตือนเครื่องเตือนจิตสจิตใจให้เกิดอุตสาหะพยายามในการสร้างสมอบรมคุณงามความดีเช่นการเจริญเมตตาอย่างนี้ก็เป็นเครื่องเตือนจิตสจิตใจว่าให้เรามีเมตตาธรรมต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย การเจริญกรุณามุทิตาอุเบกขาก็เป็นเครื่องเตือนจิตสจิตใจว่าให้เรานี้มีความรักในผู้อื่นมีความสงสารต่อผู้อื่นให้รู้รู้จักรักกันให้รู้จักสงสารกันช่วยเหลือกัน การเจริญอุเบกขากรรมสกมหิกรรมทายาโทก็เป็นเครื่องเตือนจิตจิตใจว่าเราทั้งหลายนี่เกิดขึ้นมาเพราะกรรม ทั้งกรรมดีกรรมชั่วอาศัยกรรมเป็นสิ่งที่นำมาเกิด เราเกิดมานี้เนี่ยเราต้องได้รับมรดกของกรรมมีกรรมเป็นพวกพ้องมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยเราทำกรรมใดไว้ดีก็ตามชั่วก็ตามเราต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไปอันนี้เป็นเครื่องเตือนจิตจิตใจว่า ให้เรานั้นได้พิจารณาว่า คนเรานี่เกิดมาเพราะกรรมและจากโลกนี้ไปก็จะไปเพราะกรรม จะได้ละกรรมชั่วเสียกระทำแต่กรรมดีต่อไป เพื่อเป็นแบบอย่าง ทีนี้การที่เรากล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยคือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ก็เพื่อให้เกิดปีติ เกิดปีติคือความเอิบอิ่มใจเกิดความปราโมทย์เกิดความตื้นตันใจว่าเราได้บูชาพระรัตนตรัยอย่างยอดเยี่ยมเราบูได้บูชาด้วยการประพฤติปฏิบัติเป็นการบูชาพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพร้อมทั้งพระธรรมพระสงฆ์อย่างแท้จริง เราจะได้เกิดปีติในการประพฤติปฏิบัติธรรมการเจริญสังฆานุสติเพื่อระลึกถึงพระอริยสาวกแปดสิบพระองค์ตลอดทั้งพระอรหันตสาวกทั้งหลายทั้งปวงก็เพื่อว่าให้เรานี้ได้ยึดถือเอาเป็นทิฏฐานุคติคือเป็นตัวอย่าง ในการบำเพ็ญพระวิปัสสนากรรมฐานจะได้เกิดอุตสาหะพยายามในการสร้างสมอารมณ์คุณงามความดีเพื่อจะให้จิตใจของเราเข้มแข็งสามารถต่อสู้กับอุปสรรคต่างๆเกิดขึ้น การพิจารณาว่าเรา เจริญธรรมานุสติ การเจริญธรรมานุสตินั้นก็เพื่อจะให้เรานี้ได้พิจารณาว่า เราเกิดมานี้ สิ่งที่จะให้พ้นจาก การภพรูปภพอรูปภพไม่เวียนว่ายตายเกิดอยู่ในมหานภพสงสารนั้นมีทางเดียวเท่านั้นคือการเจริญพระวิปัสสนากรรมฐาน นอกจากการเจริญพระวิปัสสนากรรมฐานคือเจริญสติปัฏฐานทั้งสี่แล้วไม่มีหนทางที่จะถึงพระนิพพานได้การเจริญมรณสติกรรมฐานก็เหมือนกันว่าอัตถุบังเมชีวิตตังชีวิตของเราไม่แน่นอนความตายของเราแน่นอนที่สุดเราต้องตายแน่เพราะชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดชีวิตไม่เที่ยงความตายที่เที่ยงที่สุดเป็นโชคอันดีที่เราได้เข้ามาปฏิบัติพระกรรมฐานไม่เสียทีที่เกิดมาเป็นมนุษย์พบพุทธศาสนา ก็เพื่อว่าจะให้เป็นเครื่องเตือนจิตจิตใจว่าเรานี้แม้จะมีอายุยืนอยู่ตั้งร้อยปีก็ต้องตาย ทำอย่างไรอย่างไรก็ต้องตายแม้แต่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าซึ่งเป็นสมเด็จพ่อของเราก็ยังปรินิพพาน ประสาอะไรที่เราเป็นปุถุชนแท้ๆหรือเป็นกัลยาณชนแท้ๆหรือเป็นพระอริยบุคคลชั้นธรรมดาธรรมดานั้นจะไม่ปรินิพพานจะไม่ตายเล่า เมื่อเป็นเช่นนี้เราก็จะเกิดอุตสาหะพยายามสร้างสมอบรมคุณงามความดี ประพฤติปฏิบัติพระกรรมฐานบำเพ็ญบารมีก่อนความตายจะมาถึงเรา นี่เพื่อให้ทำความมั่นใจเท่านั้นแต่สำหรับผู้มีธรรมะเป็นเรือนใจแล้วเราไม่ต้องจำเป็นจะต้องอธิษฐานก็ได้ ไม่จำเป็นจะต้องสมาทานก็ได้ อันนี้เราทำเพื่อให้จิตใจของเราเกิดสมรรถภาพเกิดความเข้มแข็ง ในการที่จะต่อสู้กับอุปสรรคต่างๆที่เกิดขึ้นในเวลาปฏิบัติเท่านั้น เหตุนั้นก็ขอให้ท่านทั้งหลายได้เข้าใจว่าการปฏิบัติพระกรรมฐานนั้นไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องวิชาหรือเป็นเรื่องไสยศาสตร์ ไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องเวทมนต์กลคาถาที่คนทั้งหลายเข้าใจ บางท่านอาจจะเข้าใจว่าเป็นเรื่องสะกดจิต การเข้าสมาธิของบรรดาลูกเณรทั้งหลายตลอดถึงบรรดาแม่ชีและอุบาสกอุบาสิกาที่มาฝึกสมาธิเป็นเรื่องสะกดจิตใช่ เป็นการสะกดจิตเหมือนกัน แต่ว่าไม่ได้สะกดจิตเหมือนดังคนทั้งหลายเข้าใจ แต่ว่าเราสะกดจิตแบบองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าซึ่งเป็นสมเด็จพ่อของพวกเราทั้งหลาย สมเด็จพ่อของพวกเรานั้นแหละเป็นอัจฉริยบุรุษ เป็นผู้เลิศในทางสะกดจิตเราคิดดูสิเมื่อก่อนโน้นยังเป็นสิทธัตถกุมาร ของราชสมบัติอยู่ทั้งยี่สิบเก้าปีจึงเสด็จออกทรงผนวด เมื่อทรงผนวดแล้วก็ใช้วิธีสะกดจิตอยู่ตั้งหกปี สะกดจิตอย่างไรสะกดจิตของพระองค์นั้นพระองค์สามารถสะกดจิตของพระองค์นั้นจน ให้หมดความโลภความโกรธความหลงราคะตัณหาอุปาทานวิธีการสะกดจิตของพระองค์นั้นจนสามารถทำให้จิตของปุถุชนนี้ดับไป จนได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นศาสดาเอกในโลกเป็นครูของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายเพราะอะไรพระองค์จึงจะตรัสรู้เพราะว่าพระองค์เป็นผู้เลิศในทางสะกดจิตจนได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า เหตุนั้นหลวงพ่อก็จึงได้นำเอาหลักการหรือวิธีการ ของสมเด็จพ่อมาแนะนำคำสอนชี้แนะแนวทางท่านทั้งหลาย ให้ได้ประพฤติปฏิบัติตาม คือสอนให้ท่านทั้งหลายสะกดจิตตัวเอง แต่ไม่ใช่ว่าหลวงพ่อสะกดให้ท่านทั้งหลายต้องสะกดจิตตัวเองสะกดอย่างไรสะกดให้หมดความโลภหรือว่าสะกดให้ความโลภความโกรธความหลงราคะตัณหาอุปาทาน มันดับไปสิ้นไปสูญไปจากจิตจากใจของท่านทั้งหลายจิตใจของท่านทั้งหลายจะได้สะอาดบริสุทธิ์ผุดผ่อง ได้สำเร็จเป็นพระอริยบุคคลขึ้นมา และอีกอย่างหนึ่ง ท่านทั้งหลายอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไม การเข้าสมาบัตินี้ เพียงแต่เข้าถึงขั้นปฐมฌานเท่านั้นทั้งทั้งที่หูของเราก็ยังได้ยินเสียงอยู่ใจของเราก็ยังรู้อยู่เล็กน้อยอยู่ แต่ทำไมเมื่อมีเสียงอะไรอะไรเกิดขึ้นจึงไม่ตกใจจึงไม่สะดุ้งหรือจึงไม่ตื่นแม้มะพร้าวมัน ร่วงลงมาถูกสังกะสีก็เฉยแม้กิ่งไม้มันร่วงลงมาถูกสังกะสีก็เฉยใครจะปิดประตูหน้าต่างแรงๆก็ยังเฉยหรือเขาจะยิงปืนจุดประทัดเปี้ยงเปี้ยงเปี้ยงขึ้นมาก็ยังเฉยอยู่ทำไมมันยังเฉยได้ไม่ตื่นหรือไม่ตกใจไม่สะดุ้ง ที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะว่าการเข้าฌานนั้นต้องพ้นจากโคตรกามแล้ว พ้นจากโคตรกามพ้นจากนิวรณ์ธรรมทั้งห้า ถึงจะมีรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสอยู่ก็ตามแต่จิตใจของเรานั้นไม่ไปเกาะเกี่ยวอยู่กับรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสเลย เมื่อใจไม่เกาะเกี่ยวอยู่กับรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสเพราะพ้นจากอำนาจของกามแล้วเมื่อพ้นจากอำนาจของกามแล้วแม้มีอะไรเกิดขึ้นจึงไม่สะดุ้งจึงไม่ตกใจจึงไม่ตื่น และอีกอย่างหนึ่งท่านทั้งหลายอาจจะคิดว่าเอ๊ะทำไมเวลาเข้าฌานนี้เมื่อเข้าถึงที่แล้วจึงไม่มีความรู้สึก การเข้าฌานนั้น ต้องพ้นจากโคตรกาม ถ้าเป็นขั้นผลสมาบัติหรือนิโรธสมาบัติแล้ว ยิ่งพ้นจากขันธ์ห้า พ้นจากขันธ์ห้าพ้นจากรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ เมื่อฌานนั้นพ้นจากขันธ์ห้าแล้วจะมารู้สิ่งภายนอกได้อย่างไร เพราะว่า ฌานนั้นก็เป็นขันธวิมุตติเหมือนกันคือพ้นจากขันธ์ห้าเหมือนกัน ถ้ามีขันธ์ห้าอยู่ขันธ์เดียว ก็ยังเป็นผลสมาบัติไม่ได้เป็นนิโรธสมาบัติไม่ได้ ถ้ายังมีข้ายังข้ามโคตรกามไม่ได้ก็ยังเป็นฌานสมาบัติไม่ได้ เห็นนั่นแหละท่านทั้งหลายการเข้าฌานจะเป็นฌานสมาบัติก็ดีผลสมาบัติก็ดีนิโรธสมาบัติก็ดีเมื่อเข้าถึงที่แล้วจึงไม่มีความรู้สึก แต่จะตอบอีกอย่างหนึ่งว่าเวลาอยู่ในฌานนั้นรู้ไหมตอบว่ารู้ก็ได้ไม่รู้ก็ได้ เวลาอยู่ในฌานสมาบัติก็ดีผลสมาบัตินิโรธสมาบัติก็ดีนี่พูดถึงว่าเข้าถึงที่แล้วนะถ้าฌานก็เข้าถึงจตุตฌานแล้ว ที่ตอบว่ารู้ ก็รู้ในอารมณ์ของฌาน แต่ว่าไม่รู้โลกีอย่างคนธรรมดาธรรมดาที่นั่งอยู่อย่างนี้แต่มันรู้อารมณ์ฌาน แต่ถ้าอยู่ในผลสมาบัติหรืออยู่ในนิโรธสมาบัติ ก็รู้หมายความรู้อารมณ์ของพระนิพพาน ไม่รู้อย่างคนธรรมดา แต่คนธรรมดานั่นจะเห็นว่าไม่รู้ คือที่ว่ารู้นะมันหมายความว่ามันรู้อารมณ์ เหนือโคตรกามรู้อารมณ์พระนิพพานแต่คนทั้งหลายในโลกนี้จะเห็นว่าไม่รู้แต่วิถีจิตของเขานั้นรู้ คือรู้อารมณ์ของฌานรู้อารมณ์ของพระนิพพาน เราทั้งหลายลองคิดดูสิว่าอันนี้ยังขั้นเป็นขั้นฌานขั้นผลสมาบัติหรือขั้นนิโรธสมาบัติมันเป็นธรรมะที่ขั้นสูงสุดแล้วเมื่อเราต้องการจะรู้อย่างคนธรรมดาธรรมดามันก็เป็นฌานไม่ได้ เป็นผลสมาบัติไม่ได้เป็นนิโรธสมาบัติไม่ได้เพียงแต่ขั้นโลกีธรรมดาธรรมดาพวกเรายังส่วนมากก็ยังไม่รู้กันเราลองคิดดูเวลานอนหลับอย่างนี้การนอนหลับนั้นเป็นแต่เพียงจิตของเราลงภวังค์เท่านั้น จิตของเราลงภวังค์ไม่ใช่จิตเข้าฌาน ขนาดจิตลงภวังค์เท่านั้นเราก็ยังไม่รู้ยุงมากัดก็ไม่รู้ เฉยอยู่ตลอดเวลาจะมีรูปมีเสียงมีกลิ่นมีรสอะไรเกิดขึ้นก็ไม่รู้ ขั้นธรรมดาธรรมดาขั้นโลกิยะก็ยังไม่รู้ประสาอะไรขั้นสูงกว่านี้ซึ่งเป็นขั้นฌานสมาบัติหรือผลสมาบัตินิโรธสมาบัติแล้วเราจะไปรู้กัน เรื่องสมาบัตินี้เราคิดเอาเองไม่ได้เราคาดคะเนเอาเองไม่ได้เราเดาเอาก็ไม่ได้ นอกจากจะทำได้เหมือนกัน เช่นว่าเห็นเขาได้สมาธิหกชั่วโมงเข้าสมาธิหกชั่วโมงสิบสองชั่วโมงยี่สิบสี่ชั่วโมงสามสิบชั่วโมงห้าสิบชั่วโมงเจ็ดสิบชั่วโมงก็ดีเราก็ต้องเข้าให้ได้เหมือนเขา จึงจะรู้กันได้ แต่ถึงกระนั้นการเข้าสมาบัติก็ยังไม่เหมือนกัน ใช่ว่าผู้ที่ได้เข้าสมาบัติหกชั่วโมงสิบสองชั่วโมงยี่สิบสี่ชั่วโมงสามสิบชั่วโมงห้าสิบเจ็ดสิบชั่วโมงก็ดีจะเหมือนกันนั้นก็ไม่ได้ มีความหยาบความละเอียดกว่ากันเหตุนั้นเรื่องฌานนี่ว่าเราอยากจะรู้ว่ามันเป็นอย่างไรนั่งสิบสองชั่วโมงเป็นอย่างไรยี่สิบสี่ชั่วโมงเป็นอย่างไรหรือว่าสามสิบห้าสิบเจ็ดสิบชั่วโมงเป็นอย่างไรเราก็ต้องทำให้ได้อยู่ในภูมิธรรมเดียวกันอยู่ในขั้นเดียวกันจึงจะรู้กันได้ ถึงว่าหากว่าเราไม่สามารถจะทำได้อย่างนี้ถึงอย่างไรอย่างไรก็ไม่รู้ ดังที่ท่านอุปมาไว้ว่าเหมือนปลากับเต่านะเต่านั้นเป็นสัตว์สองถิ่นคืออยู่ในน้ำก็ได้อยู่บนบกก็ได้ แต่ปลานั้นเป็นสัตว์ถิ่นเดียวอยู่เฉพาะในน้ำ วันหนึ่งปลามีความประสงค์อยากทราบความเป็นไปในบนบกนั้นมีอะไรบ้าง จึงถามเต่าว่าเป็นอย่างไรบนบกนั้นมีการกระเพื่อมไหมมีการไหวไหม มีสาหร่ายไหมอะไรก็เอาแต่ของที่อยู่ในน้ำมาถามเต่าเต่าก็ตอบว่าไม่มีไม่มีไม่มีเรื่อยไป ปลาก็ย้อนถามเป็นประโยคสุดท้ายเพราะว่าถ้าฉะนั้นเราถามว่าอะไรอะไรก็ไม่มีถามอะไรอะไรก็ไม่มีถ้าฉะนั้นอะไรบ้างมีอยู่บนบกเต่าก็ตอบว่าสิ่งใดที่ไม่มีในน้ำสิ่งนั้นมีอยู่บนบกทั้งหมด ท่านทั้งหลายก็ลองคิดดูซิว่าปลาจะหมดความสงสัยไหมไม่หมดความสงสัย อันนี้ก็เหมือนกัน พวกเราทั้งหลายก็เหมือนกันว่าการเข้าสมาธิหกชั่วโมงสิบสองชั่วโมงยี่สิบสี่ชั่วโมงสามสิบชั่วโมงห้าสิบชั่วโมงเจ็ดสิบชั่วโมงนั้นเป็นอย่างไร แม้บอกกันก็ไม่รู้เรื่อง หรือว่าการบรรลุโสดาสกิทาคานาคาอรหันต์นั้นเป็นอย่างไรบอกกันไม่ได้เลยคือคิดตามไปก็ไม่ได้คาดคะเนเอาก็ไม่ได้เดาเอาก็ไม่ได้ เหตุนั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ท่านยังทรงตรัสไว้ว่าเรื่องที่ไม่ควรคิดนั้นมีอยู่สี่ประการคือหนึ่งพุทธวิสัยคือวิสัยของพระพุทธเจ้า ว่าการได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยเป็นอย่างไรเนาะเราคิดตามไม่ได้ นอกจากจะเป็นพระพุทธเจ้าประเภทเดียวกัน สอง ฌานวิสัยคือวิสัยของผู้ใดฌาน ว่าการเข้าฌานนี้เป็นอย่างไรเนาะการเข้าสมาบัตินั้นเป็นอย่างไรเนาะเราคิดตามไม่ได้ เราเดาเอาก็ไม่ได้ เป็นเรื่องที่ไม่ควรคิดสามวิบากคือผลของกรรม เช่นเราเห็นคนทั้งหลายทุกวันนี้ว่าผู้นี้เขาทำกรรมอย่างไรเนาะเขาจึงมาเกิดในภพนี้ชาตินี้ ผลของกรรมที่เขารับอยู่ในขณะนี้เป็นเพราะกรรมที่เขาทำไว้อย่างไรเนาะ ที่เขาได้เป็นโน่นเป็นนี่ก็ดีเขาได้รับความทุกข์ยากลำบากนานาประการก็ดี นี่เป็นผลของกรรมเขาทำกรรมอย่างไรไว้เนาะในอดีตนั้นคิดไม่ได้ หรือว่าผู้ที่กรรมกรรมอย่างนี้แล้วตายแล้วเขาจะเป็นอย่างไรเนาะเราคิดตามไม่ได้ สี่เรื่องโลก คือเรื่องโลกเรื่องความเป็นไปของโลกนั่นตลอดถึงเรามองเห็นดวงพวกดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ดวงดาวที่มันอยู่ทุกวันนี้มันเป็นอยู่ได้อย่างไรโลกของเรานี่ตั้งอยู่ได้อย่างไร เราคิดอย่างไรอย่างไรก็ไม่หมดความสงสัย เหตุนั้นแหละพระองค์จึงทรงตรัสว่าเป็นเรื่องที่ไม่ควรคิดเรื่องทั้งสี่ประการคือหนึ่งพุทธวิสัยสองฌานวิสัยสามวิบากคือผลของกรรมสี่เรื่องโลก เป็นสิ่งที่ไม่ควรคิดถ้าผู้ใดคิดพระองค์ทรงตรัสว่ามีคติแห่งความเป็นบ้า พระองค์ยังทรงตรัสต่อไปว่าเมื่อใดพุทธบริษัททั้งหลายยังพากันประพฤติมั่นอยู่ในศาสนธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามีอริยมรรคแปดประการเป็นต้น หรือสถานที่แห่งใด ยังมีการสนทนาปราศัยกันเรื่องฌานเรื่องสมาบัติเรื่องสมถะและวิปัสสนาอยู่สถานที่นั้นก็ยังมีผู้ทรงศีลทรงธรรมยังมีผู้ใดบรรลุอริยมรรคผลอยู่ดังที่พระองค์ทรงตรัสไว้ว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายตราบใดยังมีผู้เจริญสมถะอยู่เจริญวิปัสสนาอยู่ และยังรักษาพระวินัยอยู่หรือยังคลุกคลีกันด้วยความสนทนาการปฏิบัติอยู่พูดถึงการเข้าฌานบ้างพูดถึงการออกจากฌานบ้างพูดถึงการเข้านิโรธบ้างพูดถึงการเข้าผลสมาบัติบ้าง สถานที่นั้นก็จะเจริญไปด้วย ความสันติสุขคือมีความสงบเย็น มีความผาสุก ดังท่านทั้งหลายเห็นอยู่ทุกวันนี้ ความสุขที่ได้รับก็เกิดจากการประพฤติปฏิบัติธรรม เอาล่ะท่านนักปฏิบัติธรรมทั้งหลายเท่าที่หลวงพ่อได้น้อมนำเอาธรรมะ เรื่องสมาบัติมาแก้ข้อข้องใจของท่านทั้งหลายก็เห็นว่าพอสมควรแก่เวลา ในท้ายที่สุดนี้ด้วยอำนาจพระบารมีธรรมขอท่านทั้งหลายจงเจริญสุขสวัสดีพิพัฒนมงคลในพระบวรพุทธศาสนาเป็นนิจ สถิตมั่นในสัจธรรมนำตนให้พ้นทุกข์ถึงสุขอันไพบูลย์กล่าวคือมรรคผลนิพพานด้วยกันจงทุกท่านทุกท่านเทอญ แผ่เมตตาพร้อมกัน อหังสุขิโตโหมิ ขอให้ข้าพเจ้า จงถึงสุข นิราศทุกข์ ไม่มีเวร ไม่มีภัย ไม่มีความเบียดเบียน ไม่มีความเดือดร้อน ไม่มีความลำบาก มีความสุข รักษาตนอยู่เถิด สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง จงเป็นผู้ไม่มีเวร ไม่มีภัย ไม่มีความเบียดเบียน ไม่มีความเดือดร้อน ไม่มีความลำบาก มีความสุข รักษาตนอยู่เถิด ขอเดชะตั้งจิตอุทิศผล บุญกุศลนี้แผ่ไปให้ไพศาล ถึงบิดามารดาครูอาจารย์ ทั้งปู่ย่าตายายและลูกหลาน ทั้งญาติมิตรและคนเคยร่วมรักสมัครใคร่ ทั้งทหารตำรวจตรวจแดนไทย ทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวัน มีพระอินทร์พระพรหม พระยมพระกาฬ ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ พระภูมิเจ้าที่ เจ้ากรุงพาลี พระนางธรณี พระเพลิงพระพาย ตลอดถึงสรรพสัตว์ทั้งหลาย ขอให้มีส่วนได้ ในกุศลผลของฉัน สำหรับเราท่านทั้งหลาย ที่หมั่นปฏิบัติพระวิปัสสนา ขอให้พาได้พบประสบสี ได้บรรลุมรรคผลนิพพานของญาณมุนี ในชาตินี้มีผลทุกคนเทอญ